ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับเอามื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบสองนาะครับเนาะวันอังคารที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนหกห้าเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็วันพุธที่ยี่สิบสามวันหวยลาวพัฒนาออก ครับมื้อนี้พ่อแต้มก็สิมาพามาเบิ่ง อ่าเลขลาวพัฒนาของอาจารย์ดาวดวงใหม่เนาะครับเนาะเพิ่นก็ได้ส่งมาให้พ่อแต้มแล้ว ครับแต่ว่าก็เลขบ่หลายตัวดอกครับ เอฟ ซี เป็นเลขบนล่างคือเก่าหั่นล่ะสไตล์อาจารย์ดาวดวงใหม่เนาะครับเนาะ ครับ
อาจารย์ก็ส่งมาให้เรียบร้อยแล้วพ่อแต้มก็สิเป็นคนเขียนคนอ่านเนาะครับท่านผู้ชม
อืม เก่าครับผมเบิ่ง
ก็มาเบิ่งไปนำกันนะครับเด้อ
อืม พุธที่ยี่สิบสาม
งวดที่แล้วก็บ่ได้เนาะครับเนาะงวดที่แล้วบ่ได้นะครับเด้อ อาจารย์เพิ่นบ่ได้ว่างเนาะครับเนาะอาจารย์เพิ่นบ่ว่างก็เลยบ่ได้ เอฟ ซี ก็ถามมาหลายเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ก็ถามมาหลาย ถามหา แนวทางลาวพัฒนาของหลวงพี่ดาวดวงใหม่ เอฟ ซี ก็ถามมาหลายเรียกว่าแต้มของ หลวงพี่แขกเรียกว่าเขาหลวงพี่เลิกเฮ็ดเศร้าเฮ็ด
โซ่เฮ็ดแล้วติ
เศร้าเฮ็ดแล้วหลวงพี่เศร้าเฮ็ดแล้ว
อืม
หลวงพี่แขกเศร้าเฮ็ดแล้วมันหลุดหลายงวดหลาย หลวงพี่ว่าก็ ญาติโยมหรือว่า เอฟ ซี เสียเงินนำบ่เพิ่นเลยเศร้าเฮ็ด มันหลุดหลายงวดเด้
โอ้เขียนบ่คัก พออ่านได้ก็พอแล้วเนาะ เอฟ ซี เนาะ <laughs> เขียนบ่คัก
เป็นยังไข่ของเพชรพารวยว่าของเพชรพารวยว่ามันขี่นกเขา
อืม
เอฟ ซี คอมเมนต์มาเหมือนเด็กอนุบาลว่าซั่น แต่ว่าตัวเลขก็พอเบิ่งได้อยู่เด้เนาะ
โอ้ขอถ้าอ่านออก พอแล้วล่ะ ลาวพัฒนาอดาวดวงใหม่นะครับเนาะ บนล่างคือเก่าเด้อครับ เอฟ ซี
กับไก่แรกออกคือปูคุณเว้า แต่กี้แม่นี่เนาะพ่อแต้มเนาะ
อืม
เอาไก่แรกออกเอาเสาหัวแรกออก
บนล่าง มีเลขปักหลักพร้อมเรื่องงวดนี่ หลักสิบ
เอางวดนี้ไม่เล็ก
เออหลักสิบ
ไม่เล็กปักหลักความ
แมน หลักสิบเพิ่นมาให้มา เจ็ด แปด เก้า หลักหน่วย มี ศูนย์ สอง สี่นะครับ บนล่างคือเก่า เดี๋ยวตัววิ่งรูดค่อยเขียนที่หลังเนาะเอาจับคู่ก่อน จับคู่ ตัวเงี้ยรถกินอิ่ม เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ เก้าศูนย์ นี่คือหลักศูนย์เนาะครับเนาะ หลักแปด ก็สิมีแปดศูนย์ เอา โอ้โห
มันจะแปดศูนย์พอแต้มเขียนน่ะ
เออ อันนี้เจ็ดสองตัวเนาะโอ้ย ทำไม เอฟ ซี ตัวนี้ เจ็ดศูนย์แปดศูนย์แปดวันนี้ เจ็ดสองเนาะ ทีนี้ เจ็ดสอง แปดสอง แปดสี่ เตรียมหน้ากระดาษเลยบัดนี้ วันนี้ลักเก้าแม่นบ่ เก้าสองนี่เนาะ แม่นแม่นบ่นี่เขียนถึกนี่เนาะ เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดสอง แปดสอง แปดสี่ วันนี้ก็ลักเก้า เก้าสอง เอาแม่นบ่
เก้าสองนั่นน่ะ พอเก้าศูนย์เอาแล้วเก้าสอง
อืมแปดสี่เอาแล้ว ลักเก้าเนาะ
อืมเขา จับคู่ออกมาที่ได้เก้าคู่
เออเก้าคู่
เก้าสองเก้าสี่
บ่แม่นนี่ เก้าศูนย์ แปดศูนย์
เก้าสองเก้าสี่
แปดสองแปดสี่ เก้าศูนย์เอาแล้ว
อันนี้ขาดเจ็ดสี่หลักเจ็ดหลักเจ็ดขาดเจ็ดที
เออหลักเจ็ด เออหลักเจ็ด
อืม เออลงไปนี่ละ
เนาะ
ลงไปตามคนก็ได้
อืม เขียนผิด เจ็ดสี่
ว่าเนี่ยก็เก้าสอง
เก้าสอง
เก้าสองเก้าสี่เนาะ
อืม เก้าสี่
ครบครบสูตรบัดนี้
โอ้ พอเตรียมเขียนผิด เอฟ ซี
เขียน
อืม <laughs>
<laughs> เอาพ่อกาแฟ
บัดนี้ส่วนตัวเน้นเพิ่นเอาตัววิ่งเนาะ
เอาเลขวิ่ง
วิ่งวิ่ง เออวิ่ง
เอาว่าเป็นหยังพี่น้องก็
อืม
ครบสูตรคือเก่า ครบสูตรคือเก่าเก่าคู่เก่าหาง
อืมเขียนไปลงไป วิ่งลูด วิ่งลูด จานปนมา สอง สองกับสี่ครับ เพิ่นเน้นที่สอง เน้นที่สอง เน้นที่สอง มันก็สิมี
เจ็ดสอง
อืม
แปดสอง
นี่ประเด็นในสามหางนี่
เก้าสอง
เน้นติดสอง
ตัวกันตัวร่องกับเจ็ดสี่เนาะ
เออ
เจ็ดสี่แปดสี่ เก้าสี่ ตัวกันตัวร่องสามคู่สามหาง
เอาตอนนี้ก็พอเข้าใจเนาะ เอฟ ซี เนาะ ลาวพัฒนา ป่านนี้ตัวกันตัวร่องก็มีแปดสี่ เก้าสี่ เจ็ดสี่เนาะ เห็นบ่แม่นนี่เนาะ
ปิดกล้องไว้แล้ว
นะครับ เอฟ ซี เอาครับแคปหน้าจอยเบิ่งได้อครับเด้อนี่ลาวพัฒนาของอาจารย์ดาวดวงใหม่เนาะครับเนาะ บนล่าง หลักสิบเจ็ดแปดเก้าหลักหน่วยศูนย์สองสี่จับคู่ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดสองแปดสองเก้าสองเจ็ดสี่แปดสี่เก้าสี่แต่พอเทียมเขียนผิดแต่ว่าก็พอเบิ่งได้อยู่เนาะครับ เอฟ ซี เนาะ กับตัวเน้นเพิ่นก็มีเจ็ดสองแปดสองเก้าสองครับเน้นที่ติดสอง ครับ เอฟ ซี แต้มขอโทษขออภัยหลายๆด้วยครับเด้อเขียน เขียนผิดแถวกัน นะครับเนาะ ครับตัวบ่เน้นเฮาก็เบิ่งเอาครับ เอฟ ซี ที่อาจารย์เพิ่นบ่ได้เน้นให้ก็เบิ่งเอาเนาะครับเนาะลางเทื่อมันก็บ่เข้าตัวเน้นก็มีอาจสิมาเข้าตัวกันตัวรองเนาะครับเนาะ เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ เก้าศูนย์ครับ ครับจังได๋ก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์ดาวดวงใหม่เนาะครับเนาะที่ส่งแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม เอาฝากพี่ตอนน้องสาย ที่มักลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ครับเอาแคปหน้าจอไว้ครับ เอฟ ซี มักกะจัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทาง นะครับงวดวันที่ยี่สิบสามขอให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อโศกๆมันๆถูกหวยรวยเงินกันเนาะครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม